สวัสดีค่ะ เรามาเติมพลังตอนเช้ากันนะคะ รั้วกินได้ของป้าค่ะ ทำให้ชื่นใจเลย ชื่นใจเลย เป็นดอกสวยมาก เอาให้ชื่นใจแรกก่อน ดอกแก้วมังกรนี่ทำไมมันสวยอย่างนี้ รุ่นใหม่ของป้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นอกรั้วนะคะ มันอยู่นอกรั้ว สวยจัง ชื่นใจเลยเช้าๆ มันเป็นสีขาวมุกอะดอกมัน ดอกขาวมุกสวยมาก